สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ เริ่มไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์แรกอย่างกิจกรรม Glorious Era ซึ่ง week แรกเนี่ยจะเป็นลิเวอร์พูลก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของกิจกรรมนี้ไปแล้ว แล้วก็เป็น move ที่ดีมากๆของเกมนะครับ ผมชอบมากเลยนะ นี่เป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับ ถึงมันจะไม่มีทีมที่ผมเชียร์ก็เถอะนะ เอออาร์เซนอลมาเอาทีม partner ที่นี่เถอะขอร้อง เออแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้หรือว่าวันพฤหัสหน้าเนี่ย ทีมต่อไปที่จะเข้าจะเป็นทีมของเรอัลมาดริดนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับโรนัลโด อาร์ ไนน์ ที่เพื่อนๆรอคอยนะ เออ มาแน่นอนนะครับ ถามว่าทำไมถึงมาแน่นอน ผมเอารูปนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่า รูปนี้เป็นของใครไม่รู้ผมลืมแล้วนะครับ ก็ เขาบอกว่ามาดริดเนี่ยจะมีกอนซาโลกาเซีย คาวาคาว วาเวเด วินิซิอุส มาเกเลเล่ ฟิโก้ ลาอูล กาซิยาส คัมเบียโซ เฮ้ย ใครวะคัมเบียโซ ไม่รู้ แม็กมานามาน เฮ้ย แม็กมานามานอีกแล้ว น่าจะไม่มีนะครับ เออ เอียโล โอเว่น โรนัลโด กูตี เออ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดริด อันนี้มันเป็นแค่คาดการณ์นะเพื่อนๆ ต่อมาครับ คุณแอนดรู เขาบอกว่า Glorious Era เนี่ยจะมี เอ่อเฟเรนซ์พุตกัสร้อยสิบห้า เออ น่าสนใจนะ ซิเนดินซีดาน ดาวิดเบคแฮม แกเรตเบล เบลอีกแล้ว เปาโลมาลดินี มิเกลซากาโด ทำไมมาลดินีมาอยู่ในนี้วะ แล้วก็ฟิลิปลาม น่าจะไม่ใช่ ดา ดานิเอเล่เดลอสซี่ เออ ไม่รู้นะเพื่อนๆ ก็ อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นแค่มาดริดอย่างเดียวปะทำไมตำนานหลายคนอยู่เหมือนกันนะ และลามเนี่ยน่าจะไปโผล่ในบาเยิร์นนะครับ เออ ก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของ prediction ของคุณแอนดรูนะครับ ต่อมาเพื่อนๆผมอะก่อนจะไปดูของคุณมาดริดลิสต้านะครับ ผมอะเจอรูปนี้มาเขาอะเอามาให้ดู มันเป็นของเซิร์ฟเกาหลีเว้ยเพื่อนวินิซิอุสร้อยสามสิบแปดกิจกรรมเดียวกัน ซึ่งเป็นการการันตีเหมือนกันนะว่าวีนิมีแน่ๆ ต่อมาเป็นกาซิยาสเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟเดียวกันนั่นแหละ ร้อยสี่สิบ มาแน่นอนกาซิยาสรูปนี้เลยนะครับ และคนสุดท้ายที่เพื่อนๆรอคอยโรนัลโด ร้อยสี่สิบสอง คือ โอ วี อาร์ เยอะกว่าคาซิยาสร้อย เอ่อคาซิยาสสอง สอง โอ วี อาร์ นะครับ ก็ไม่แน่คาซิยาสอาจจะมา ร้อยสิบสาม หรือ ร้อยสิบสี่ แต่ที่แน่ๆ อาร์ ไนน์ เนี่ย ร้อยสิบห้า แน่นอน โอ้โห และรูปสวยด้วยนะครับ เออ เป็นเสื้อที่มีโลโก้สโมสรแล้วอะเออ ปกติ เอฟ ซี ไม่ค่อยทำนะครับ โคตรดีเลยนะ ตำนานที่มีโลโก้สโมสรอยู่ในรูปเนี่ย เออ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกิจกรรม Glorious Era เนี่ย รูปที่เขาใช้โปรโมทอะอย่าง week แรกของลิเวอร์พูลมันเป็นใครนะ เจอหลาดหรือใครนี่แหละ week ที่สอง รูปที่เขาใช้ก็เป็นลาอูกอนซาเลสนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลาอูกอนซาเลสก็จะต้องมาอยู่แล้วนะครับ และนี่เป็น prediction ของคุณมาเซน เอฟ ซี ครับเพื่อนๆ เหมือนคล้ายๆกับไอ เอ่อ รายชื่อที่ผมให้ดูไปตอนแรกเลยนะ มีกอนซาโลกาเซีย วาเวเด แม็กมานามาน คาวาคาว มาเกเลเล่ กูตี โอเว่น โรเบโต คาร์ลอส หลุยฟิโก้ วินิซิอุส คาซิยาส เฟอร์นันโด เอียโร โรนัลโด แล้วก็ลาอูลกอนซาเลส ส่วนซีดานเนี่ย เขาบอกกันว่าซีดานจะไปอยู่ใน กระดานนะครับ กระดานที่มีตอเลสอ่ะ เออ ใน week หน้าจะเป็นซีดานนะเพื่อนๆ โห เขาน่าจะเหมา เหมากระดานกันนะดูทรงละ เออ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว prediction ของคุณมาเซน เอฟ ซี ต่อมาครับ คุณมาดริดลิสตา ก็คล้ายๆกับคุณมาเซนเลยนะ เออ มาดริด มาดริดลิสตา มาดริดลิสตา เอ็กอลอนโซโมบายนะครับ ก็ กอนซาเลส เอ้ย กอนซาโลกาเซีย คาบาคาวาเวเด วินิซิอุส คัมเบียโซ เฮ้ย ผมไม่รู้จริงๆนะ คือคัมเบียโซนี่คือเอสเตบัน คัมเบียโซ ตำนานอินเตอร์เหรอ เคยอยู่มาดริดด้วยเหรอวะ เออ กูตี แม็กมานามาน เอ่อ ซากาโด ซากาโดนี่ก็เป็นตำนานใหม่ของเกม เอฟ ซี นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าตัว mobile นะ ไม่รู้ว่าจะมาเลยไหมนะครับ มาเกเลเล่ โอเว่น เบคแฮม อ่า คาซิยาส หลุยฟิโก้ โรนัลโด ลาอู เฟอร์นันโด เอียโร โรเบโต คาร์ลอส แล้วการ์ดใหญ่ก็คาดว่าจะเป็นซีดาน ลาอู แล้วก็ อ๋อ โรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับ ก็นักเตะซ้ำกันก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่ากิจเนี้ยก็ยังมีนักเตะซ้ำกันอย่างเจอราร์ด มีร่างธรรมดาแล้วก็ร่างที่ถนัดสองเท้านะครับ ซึ่ง มันสามารถเอาไปแลกได้ แต่ว่าคุณก็ต้องสะสมช่องให้ครบ ในหน้า อ๋อ สัญลักษณ์ที่มันบูททีมาครับ เออ อย่างนี้มันจะเป็น มันให้เก็บไข่วะ เจอราร์ด จอห์นบาร์นปะ หรือ หรือใครอีกคนนึงอ่ะ มีเจอราร์ด มีจอห์นบาร์น แล้วก็ใครอีกคนนึงอ่ะ แล้วคุณก็จะได้เจอราร์ดร่างถนัดสองเท้านะครับ เป็นของรางวัลนะ เออ ก็ อาจจะประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับตัวของ week ที่สองของกิจกรรม Glorious Era ไม่ต้องรอนานโรนัลโด อาร์ ไนน์ มาแน่นอนนะครับ เออ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ฝากกด Like กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ บาย